SUV ตัวท็อปงบผ่อน 6-7 พันเอาคันนี้ไปเลยได้สีขาวด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว MG ZS 1.5 X Plus ค่ะทุกคน รถนะคะเป็นปี 2021 ค่ะทุกคน แล้วก็คันนี้เนี่ยเป็น SUV ที่ทุกคนจะได้กล้อง 360 มาเรียบร้อยแล้ว และสำหรับใครที่แบบว่าอยากเห็นสภาพรถซื้อเข้ากลัวรถชนนี่มาดูสภาพรถซื้อเข้าเลย ให้ดูว่าเนี้ยคือซื้อเข้าจริง ๆ ยังมีฝุ่นอยู่เลยค่ะ ช่วงนี้เน้นขายรถสภาพซื้อเข้านะคะ ไม่ได้ขายสภาพซื้อเข้า แต่ให้ดูในสภาพซื้อเข้านะคะ ลูกค้าจะได้มั่นใจนะว่ารถไม่มีชนหนักนะคะ ไม่มีน้ำท่วมแล้วก็มั่นใจว่ารถเนี่ยไมล์แท้แน่นอน 100%นะคะ แล้วก็นี่ให้ดูข้างหลังเลยค่ะทุกคน ก็จะได้เบาะหนังสีดำน้ำตาลแบบนี้นะทุกคน คันนี้มีซันรูฟด้วย เป็น panoramic sunroof นะคะทุกคน มันก็จะได้เป็น เบาะหนังนะคะ แล้วก็ได้ panoramic sunroof เพราะว่าอันนี้ได้ตัวท็อปได้กล้อง 360 องศา ใครที่บอกว่าพี่หนูอยากได้ SUV พี่ผมอยากได้ SUV แต่อยากผ่อนแค่ 6-7 พันอยากได้ปีใหม่ทำยังไงได้บ้าง เอาคันนี้ไปเลย แล้วก็มีระบบ iSmart ด้วยนะคะ เอาไว้ติดตามตัวรถนะ ไม่ว่าวันนี้ลูกค้าจะอยู่ไหนเนี่ยลูกค้าสามารถใช้ตัวนี้นะคะในการติดตามตัวรถได้หมดเลยนะคะ แล้วใครที่สนใจคันนี้นะทุกคนคะออกรถเริ่มต้น 0%พนักงานบริษัทเงินเดือน 15,000 บาท ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำไม่ต้องร่วมนะคะ แล้วก็ได้ body ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ได้ panoramic sunroof ได้ iSmart ได้รถปี 2021 ด้วยนะ ผ่อน 6-7,000 บาทเท่านั้น ใครสนใจคันนี้ ทักมาตาม contact ด้านล่างนี้ได้เลยนะ อยากดูรถเพิ่มเติม อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมทักมาเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ